ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
ช่วงเวลาของภาษาไทยน่ารู้นะคะ แน่นอนว่าคุณครูเปิ้ลมาพร้อมกับหลากหลายเรื่องราวที่มาฝากน้องๆกันด้วยนะคะ วันนี้เรื่องราวจะเป็นอะไรพี่นิตาขออนุญาตเช็คอินนะคะ มาเป็นนักเรียนหน้าห้องกับน้องๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลมาแล้วค่ะ
วันนี้ขออนุญาตมาเป็นนักเรียนประจำห้องครูเปิ้ลเลยนะคะ เป็นนักเรียนแถวหน้าค่ะ <laughs>
ได้เลย ต้องนั่งหน้าสุดเลยนะคะ เด็กหญิงนิตา
แล้วกลายเป็นว่าพี่นิตาเป็นเด็กที่นั่งหน้าห้องตั้งแต่เด็กๆนะคะครูเปิ้ล แล้วก็นั่งหลับด้วยค่ะ
ดีมาก
<laughs>
ใกล้มืออย่างเงี้ย ไม้ไปถึงนะ อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ใช้ไม้เรียวแล้วเนาะ
<laughs>
แต่แต่ก่อนน่ะ คุณครูเขาจะมีไม้เรียวคอยแบบจิ้มๆอ่ะ
อื
นักเรียนคนไหนหลับอ่ะตื่นเดี๋ยวนี้
ม <chuckles> ของพี่นิตาเจอชอล์กเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนปหนึ่งชอล์กลอยมาค่ะครูเปิ้ล <laughs>
อันนั้นรุ่นชอล์กนะ รุ่นเราใช้ชอล์กอะ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวนี้น้องๆอะเขาเป็นแบบว่ากระดานไวท์บอร์ด หรือแบบเป็น
อืม
PowerPoint เป็นจอทีวีแล้วพี่นิตา
ใช่ค่ะ บางทีเขาก็ใช้ไอผง iPad กันนะ <chuckles>
อ่า ใช่ใช่ ครูเปิ้ลไปดูการสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งมานะ โอ้โห แบบว่าอุปกรณ์เยอะมากคุณครู
ค่ะ
คุณครูประถมเนี่ยใช้อุปกรณ์เยอะ ใช้ทั้งแบบ PowerPoint ขึ้นจอทีวี ใช้กระดาน มีแบบสื่อการเรียนการสอนสนุกสนาน
แต่ว่าจริงๆแล้วภาษาไทยก็ไม่ได้น่าเบื่อใช่ไหมคะครูเปิ้ลขา
ไม่เลย ภาษาไทยสนุกจะตาย
เพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆนะคะมาติดตามช่วงเวลานี้ ยิ่งเรารู้เยอะนะคะ เข้าใจเยอะๆ ก็จะเป็นเด็กที่ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังเล็กๆนี่แหละ เนี่ยล่าสุดครูเปิ้ลเพิ่งจัดโครงการเกี่ยวกับการอ่านไป
ค่ะ
เมื่อไม่กี่สัปดาห์มานี้เองค่ะ ก็มีแบบเด็กๆอ่ะ จริงๆเดิมเนี่ยจัดระดับประถมด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาจัดเป็นมัธยมศึกษา แต่ว่าตอนที่จัดเนี่ยจะมีน้องๆเนี่ยให้ความสนใจมากมาฝึกเรื่องของการอ่านกันค่ะ
อืม
อ่านออกเสียงภาษาไทยเนี่ยแหละพี่นิตาว่าเราจะต้องแบบอ่านคำแต่ละคำยังไงรอเรือรอลิงตัวควบกล้ำต้องออกเสียงให้ชัดเนี่ย ถ้าเราฝึกตั้งแต่เด็กนะ เราก็จะติดตัวไปตลอดเลย
แล้วคุณพ่อคุณแม่มีผลไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่มีผลมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆหรือว่าน้องๆเนี่ยอยู่ที่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมคะ เวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่าดูทีวีหรืออะไรต่างๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่สามารถสอดแทรกในเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปได้ตลอดเลยอืม
และยิ่งถ้าแบบว่าหยิบนิทานหรือว่าหยิบหนังสือมาอ่านกับน้องๆด้วยนี่แบบน้องๆยิ่งจะได้สำเนียงไหมคะ หรือว่าการพูดที่ถูกต้องจากคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพูดชัดด้วยนะ ต้องออกเสียงให้ถูกนะคะ
อา
ชวนกันมาอ่านหนังสือ ชวนกันทำกิจกรรม
ค่ะ ถ้าอย่างงั้นก็ต้องชวนคุณพ่อคุณแม่มานั่งเป็นนักเรียนแถวหน้าพร้อมกับเราด้วยนะคะ
ใช่ และที่สำคัญก็ฟังรายการนี้รับรองได้ความรู้
อาฝากติดตามทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสด้วยนะคะ ที่ คุณครูเปิ้ลจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทยมาฝากกันในช่วงเวลาของภาษาไทยน่ารู้นะคะ วันนี้ส่งท้ายปลายเดือนพอดิบพอดีเลยค่ะครูขา เรามีเรื่องอะไรมาฝากกันคะ
วันนี้เป็นวันพิเศษนะพี่นิตา
ยังไงคะ
วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ใช่ป่ะ
ค่ะ
สี่ปีมีหนเดียว
ก็จริง สงสารเพื่อนที่เกิดวันนี้มากเลยค่ะ
ถูกป่ะคะ
ฉลองวันเกิดได้ สี่ ปีหน
เป็นวันพิเศษนะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่แบบเออพิเศษกว่าในทุกๆปีเนาะ แต่จริงๆเรื่องราวที่เอามาฝากอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวันพิเศษ แต่ว่านะคะ เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำว่าสวัสดี น้องๆเนี่ยเชื่อเลยใช้คำว่าสวัสดีทุกวัน วันละหลายครั้ง สวัสดีคุณครู สวัสดีเพื่อน ถูกไหมคะ
ใช่
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีกันเนี่ย เหมือนเราเปิดมาเราก็เริ่มด้วยคำว่าสวัสดี ถ้า ถ้าฟังดีๆ คำนี้เป็นคำที่เป็นคำทักทายในภาษาไทยมีใช้มานานมากแล้วค่ะ รู้ไหมว่าเรามีคำคำนี้ใช้มา
ค่ะ
แปดสิบเอ็ด ปีแล้วนะพี่นิตา
โอ้โฮ
อื ม ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เลยค่ะน้องๆทุกคน
น่าจะเท่ากับอายุคุณยายคุณตาหลาย ๆ คนเลยนะคะ
ใช่ อยู่มายาวนานมากนะคะ แล้วก็คำนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง น้องๆอยากรู้ไหม
อยากรู้
เด็กหญิงนิตาต้องอยากรู้ใช่ไหมคะ คำว่าสวัสดีเนี่ย
<chuckles>
เอ่อ รากศัพท์ของเขาอะค่ะ มีทั้งในภาษาบาลีแล้วก็ในภาษาสันสกฤตเลย
อืม
อ่ะ น้องๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่าภาษาไทยของเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากภาษาบาลีแล้วก็ภาษาสันสกฤตเดี๋ยวไว้เทปอื่นๆเนี่ยก็จะมีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ค่ะ
อย่างถ้ามาจากภาษาบาลีอ่ะ มันก็จะเป็นคำว่าโสถิ ส่วนถ้าเป็นภาษาสันสกฤตก็คือสวัสติ
อืม อ๋อ
อ่า อันนี้คือรากศัพท์เดิมของเขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเรานำเข้ามาใช้ในภาษาไทยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ จากติก็เป็นดี คือ
อือฮึ
พยายามปรับให้เข้ากับการออกเสียงของคนไทย ก็เลยเกิดเป็นคำว่าสวัสดี
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มใช้ครั้งแรกเลยค่ะ สมัย เอ่อ ที่พระยาอุปกิจศิลปสารนะคะ
อืม
ท่านอยู่ที่คณะอักษรจุฬานะคะ ก็เริ่มใช้คำนี้มา แล้วก็มาประกาศอย่างเป็นทางการในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนั่นเอง ก็ แปดสิบ กว่าปีมาแล้วอะ
ค่ะ
อืม ให้ ให้คำว่าสวัสดีเนี่ยเป็นคำทักทายอย่างเป็นทางการ ตอนนั้นนะมีกรมการโฆษณานะ
อืม
ก็คือกรมประชาสัมพันธ์ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ ก็ออกข่าวประกาศให้คนไทยทุกคนได้รับทราบว่าเรามีคำทักทายอย่างเป็นทางการแล้วนะ เริ่มมาตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ค่ะ
โอ้โฮ ยังไม่เกิด <chuckles> ค่ะ
<chuckles> น้องๆยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ
อืม ยังไม่เกิดเลย
แต่ว่า
อื้อฮือ
แต่ว่าน้องๆต้องภูมิใจ เพราะว่าคำนี้เป็นคำเก่าก็จริง แต่ว่าเป็นคำที่เป็นอมตะ
ค่ะ
เก่าแค่ไหนก็ยังใช้อยู่
อืม
เราสังเกตคำไทยหลายๆคำอะ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายไป
จริง เออ
ถูกไหมคะ
จริงค่ะ
อืม เออ เดี๋ยวนี้มีคำใหม่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะคะ แต่คำนี้มาแล้วไม่หาย
ดีจัง ค่ะ
อา เพราะว่าเป็นคำที่คนในสังคมรับรู้ร่วมกัน แล้วเราก็ใช้ร่วมกันไง อา
จริง ๆ จำได้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะสอนลูกตั้งแต่เล็ก ๆ เลย เหมือนกับว่าเกิดมาไม่เท่าไรฟังรู้เรื่อง "สวัสดีค่ะลูก" อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบ
ใช
ทำท่าสวัสดี
่
ไหนสวัสดียังไงคะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็มาพร้อมกับการไหว้แบบไทย สวัสดีพร้อมไหว้เนี่ย
ค่ะ
นี่เป็นแบบเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่แบบใครเห็นก็ต้องประทับใจในความเป็นไทย ความเรียบร้อยอะ เวลาเด็ก ๆไปโรงเรียนน่ะ
อืม
ถึงโรงเรียนแล้วก็ต้องวางกระเป๋า แล้วก็สวัสดีคุณครูใช่ไหมคะ ก็พูดว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็ไหว้สวยๆเนี่ยจ้ะ
ใช่ ย่อขาด้วย
จะหาเด็กที่ไหนน่ารักเท่าเด็กไทยไม่มีแล้ว
น่ารักดี จริง ๆ ค่ะ
ประเทศอื่นไม่มีหรอกค่ะ ประเทศอื่นน่ะเขาอาจจะแค่ก้มตัวเนาะ เหมือนเด็กญี่ปุ่นน่ะ พี่นิตาเวลาเราไปญี่ปุ่นเราจะเห็นเด็กญี่ปุ่นน่ะ
อืม
เขาจะแบบ
โค้ง
โค้ง อาแต่เขาจะโค้งเยอะ
อืม ค่ะ
แสดงถึงความแบบสุภาพเรียบร้อย
นอบน้อม
ใช่
ค่ะ
นอบน้อมสุด ๆ นะคะ แต่ของเรามีการยกมือไหว้
น่า
ประเทศอื่นน่ะก็มีไหว้ แต่ก็ไหว้ไม่สวยเหมือนเรานะ
ค่ะ
ถูกไหม บางทีเขาไหว้กางแขนมั่ง ไหว้ไม่ค้อมตัว อย่างเงี้ย แต่ของเราอะไหว้แล้วโน้มตัวโน้มศีรษะลงไปหามืออะนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมาก
ค่ะ
แล้วก็คำว่าสวัสดีในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่เราใช้กันเนี่ยค่ะ ก็ยังมีคำอื่นกำหนดเพิ่มเติมนะ พี่นิตาแบ่งตามช่วงเวลา ถ้าเป็นทักทายตอนเช้าเราใช้คำว่าอะไร
สวัสดีตอนเช้าเหรอคะ?
อรุณสวัสดิ์ไง
อ๋อ ใช่ค่ะ
เนี่ยน้องๆอาจจะแบบ เอ๊ะ คำนี้เหรอ น้องๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ เราใช้คำว่าสวัสดีทุกเวลาเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะเราแบ่งตามช่วงเวลาของการทักทายเหมือนกันนะ เหมือนฝรั่งอะ ฝรั่งเขาจะมี Good morning ใช่ป่ะ
ค่ะ
อ่ะ เรามีอรุณสวัสดิ์เนาะ
อืม
ถ้าเป็นแบบว่าตอนบ่ายอ่ะ Good afternoon อ่ะ เราก็ใช้ว่าทิวาสวัสดิ์
<chuckles> ไม่ค่อยคุ้นคำนี้
เป็นเอ่อ เป็นคำแบบเขาเรียกว่าอะไรสวยงาม เป็นคำแบบเป็นทางการเนาะ แต่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ
ค่ะ
แต่มันมีนะ
ค่ะ
แล้วก็ Good evening ก็คือตอนเย็น ก็ใช้ว่าสายันสวัสดิ์ ยันแปลว่าตอนเย็นไง
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก่อนนอน Good night อันนี้เราน่าจะคุ้น
ราตรีสวัสดิ์
อ่า ราตรีสวัสดิ์ ส่วนใหญ่จะคุ้นกับอรุณสวัสดิ์กับราตรีสวัสดิ์ใช่ป่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทำธรรมเนียมไทยเราจะไม่สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนแบบเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราจะไม่สวัสดีอย่างนั้น ถูกไหมคะเราจะเช้ากับก่อนนอนไปเลยเนาะ
ค่ะ
เราก็เลยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย แต่จริงๆอะมีคำเหล่านี้อยู่นะ
ค่ะ
ก็น่าสนใจว่าเรามีใช้คำเหล่านี้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย น้องๆอยากรู้เปล่าว่า แล้วในภาษาอื่นๆน่ะ เขามีคำว่าอะไรกันอีกบ้าง
คำว่าอะไรคะ?
คำว่าสวัสดี อย่างแบบเอาภาษาที่คนไทยชอบไปเที่ยวดีกว่าพี่นิตา
ค่ะ
ภาษาอะไรดี
ญี่ปุ่น
พี่นิตาชอบไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาทักทายว่า
ค่ะ
โอไฮโยโกไซมัส อ่าแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นน่ะ
ค่ะ
เขา เขาก็แบ่งเป็นแบบสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนกลางวัน ตอนเย็น แล้วก็ก่อนนอนเหมือนกันนะ คล้ายๆของไทยนะ
ค่ะ
อ่ะ อย่างอรุณสวัสดิ์อ่ะ เขาก็ใช้ว่า โอไฮโยโกไซมัส ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ย เขาใช้คุนิชิวะ
こんにちは อันนี้ได้ยินบ่อย มีเพลงด้วยค่ะ
อ่าคุนิชิวะ ใช่อ๋อมีเพลงด้วย แล้วก็ตอนเย็นเขาใช้คอมบังวะ แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ก็ใช้ว่าโอยาซุมินาไซอันนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาคล้ายๆของเรานะ
ค่ะ
อ่ะหรืออย่างภาษาจีนก็เหมือนคล้ายๆของเราเหมือนกันนะคะ คือพอคนในแถบแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าเอเชียของเราอย่างเงี้ย ก็จะใช้การสวัสดีในช่วงเวลาต่างๆ คล้ายๆกันนะคะอย่างนี้เพิ่งผ่านตรุษจีนมาใช่ไหมพี่นิตานี่อยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนาะเราเพิ่งผ่านตรุษจีนกันมาตรุษจีนก็มีสวัสดีทั่วไปแล้วก็ใช้คำว่าหนีห่าวหนีห่าวหนีห่าว
ค่ะ นี่ฮาวๆ ๆ <laughs>
ใช่แล้วช่วงตรุษจีนนะจะได้เหมือนแบบฟังเพลงที่เกี่ยวกับเพลงจีนอะ
เยอะ ค่ะ
เพลงเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยน้องๆทันเปล่า <laughs> ถ้าเป็นยุคเราก็จะได้ฟังแบบ
<chuckles>
China Doll อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพลงเก่าๆเนาะแล้วก็มีแบบเจ้าอานอันนี้เป็นสวัสดีตอนเช้า
เออ ค่ะ
เจ้าสร้างห่าวนะคะตอนกลางวันเป็นเซี่ยหวูห่าวตอนเย็นเป็นหวานสร้างห่าว
อืม ค่ะ
แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ก็จะเป็นหวานอานส่วนใหญ่เราก็จะชินกับเจ้าอานก็คือสวัสดีตอนเช้ากับหวานอานราตรีสวัสดิ์
ค่ะ
คล้ายๆของไทยเหมือนกันนะคะอีกภาษาหนึ่งต้องพูดถึงสิ
เกาหลี
ภาษาเกาหลีนะคะก็จะมีแบบสวัสดีอ่าฮันยองฮันเซโยใช่ไหมคะอันนี้ได้หมดเลยนะได้ได้ทุกช่วงเวลาเหมือนคำว่าสวัสดีของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
และส่วนราตรีสวัสดิ์เขาใช้ว่าอันยองฮีจูมูเซโยยาวเนาะอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะส่วนถ้าเป็นแบบภาษาอื่นๆทางแถบยุโรปนะอย่างฝรั่งเศสเขาก็ใช้ bonjour bonjour เนาะที่เราได้ยินนะคะก็อาจจะใช้อยู่อยู่ในหลายประเทศเลยค่ะทั้งฝรั่งเศสเบลเยียมเนาะสวิสลักเซมเบิร์กอะไรแบบนี้นะคะก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสอยู่ด้วยถ้าเป็นภาษาสเปนค่ะก็ใช้คำว่า
ค่ะ ค่ะ
Hola
Hola
อ่าใช่สวัสดีภาษาสเปนนะคะอันนี้ที่เราคุ้นๆกันเนาะถ้าภาษาเยอรมันก็ใช้ง่ายๆเลย
ค่ะ
hello hello อย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีภาษาเฉพาะของเยอรมันนะอย่างเช่น
อืม ค่ะ
Guten Morgen อันนี้ก็คืออรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้าอย่างนี้นะคะโปรตุเกสก็ใช้คล้ายๆกันเหมือนกันนะใช้คล้ายๆสเปนนะคือ
อืม
Hola เหมือนกันนะคะอิตาลีใช้คำ Ciao
Ciao
ใช่อันนี้ก็จะเป็นทางแถบยุโรปเนาะแล้วก็ถ้ามาทางอินเดียบ้างอย่างภาษาฮินดีอะค่ะใช้นามัสเต
ค่ะ Namaste อา
ใช่แบบคนอินเดียเลยนะคะ
ค่ะ
ภาษาอาหรับเนาะก็ใช้มาฮาบา
Mahaba
มาฮาบาหรือถ้าเป็นในแถบเออาเซียนของเราอะค่ะพี่นิตาอย่างมาเลเซียเนาะก็จะใช้สลามัดดาตัง
ค่ะ มิงกะลาบาคืออะไรเปล่าคะ?
อันนี้คือมาเล มีกาลาบาคือพม่าค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มิงกาลาบาก็คือสวัสดีในภาษาพม่า
อืม
ฟิลิปปินส์เขาใช้กุมุสตา
Kumusta อืม
ใช่ถ้ากัมพูชาใช้โซสเดย์
Sosede
ใช่ สวัสดีนะคะ เมื่อกี้นี้เราพูดถึง
ค่ะ
Selamat datang ของมาเลใช่เปล่า ถ้าเป็นอินโดเราใช้ Selamat siang คล้าย ๆ กันเนาะ
Selamat
เวียดนามก็ใช้ Xin chào
อืม ค่ะ
แล้วก็ลาวใช้สบายดี
อา อันนี้คุ้นมาก
คล้าย ๆคล้าย
ๆค่ะ
ๆไทยนะคะ อ่า นี่ก็เป็นแบบคำทักทายในภาษาต่าง ๆ เนาะ เรารู้ไว้ในเวลาเราไปเที่ยว หรือว่าเราเจอคนชาติต่าง ๆ เนี่ย ก็สามารถที่จะทักทายเขาเป็นการสร้างความคุ้นเคยตั้งแต่แรกพบค่ะ
ค่ะ เหมือนมีช่วงหนึ่งน้อง ๆ ชั้นอนุบาลน่ะค่ะ เหมือนทุกสัปดาห์จะมีการแต่งกายแบบชาติต่าง ๆ ในอาเซียน
อ๋อ
ก็ถ้าเกิดน้อง ๆ แบบจำคำทักทายของชาติที่เราแต่งกายได้ก็จะดี
ใช่ค่ะ
นะคะ
เวลาเจอกันก็ทักทายด้วยภาษาตามชุดที่เราใส่
ถ้าเราใส่ชุดของประจำชาติลาวก็จะสบายดี
ใช่
<chuckles> นะคะ
<chuckles>
มิงกะลาบา ของพม่า
พม่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ในอาเซียนของเราก็มี สิบ ชาติ ก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีให้แต่ละสัปดาห์ไม่ซ้ำกันก็ดีนะคะ ก็จะ ได้ท่อง ให้ครบ
ใช่ แต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายนะ <chuckles>
<laughs>
น่าจะมีราคา แต่เราเอามาปรับใช้ได้นะ ลาวใช้ผ้าถุงได้
ค่ะ เอาจริง ๆ นะ ชุดน้อง ๆ อะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ขยันนิดหนึ่งนะ ตัดเย็บได้นะ
อา ใช่เนาะ ตัวเล็ก
เหมือนน่ารัก เหมือนทำชุดตุ๊กตาอะค่ะ
ๆ ได้เลย
ลองดูแล้วกันนะคะ สนุกจังเลยค่ะครูเปิ้ลขา
สวัสดีคำเดียว เรียนรู้ได้ตั้งเยอะนะคะ
เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวกลับไปฟังซ้ำก็ได้นะคะน้อง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดแบบรู้สึกว่าฟังไม่ทัน เพราะถ้ามีเวลาเนี่ย เดี๋ยวให้อาจารย์เปิ้ลแบบนำพูดซ้ำ ลาวอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ยพม่าแบบนี้นะคะ
ได้เลย
เราจะได้แบบว่า อ๋อ จำกันได้แม่น ๆ นะคะ แล้วก็กลับมาฟังซ้ำได้อีกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ด้วยนะคะ
สนุกมากเลยวันนี้ แล้วเดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณครูเปิ้ลมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล